อันนี้เป็นตัวอย่างที่2นะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของ บอร์ด LG นะครับ บอร์ดแอร์ธรรมดานะครับ ก็ <coughs> ขับ DC มอเตอร์นะครับผม แต่ส่วนมอเตอร์เนี่ย ก็เป็น DC มอเตอร์ของ ฮิตาชิ นะครับ ครับผมก็ สวัสดีอีกครั้งนะครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างที่2นะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของ บอร์ด LG นะครับ บอร์ดแอร์ธรรมดานะครับ ก็ <coughs> ขับ DC มอเตอร์นะครับผม แต่ส่วนมอเตอร์เนี่ย ก็เป็น DC มอเตอร์ของ ฮิตาชิ นะครับ ครับสำหรับมอเตอร์ลูกนี้ก็เป็นของ ฮิตาชิ นะครับผม 18,000 BTU นะครับผม ใช้กับ Air Inverter นะครับ รหัสของ มอเตอร์ก็ ZKFP-30-8-131L นะครับ หรือตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็ RRMBB นะครับ 8A050 นะครับ ขนาด 30 วัตต์นะครับตัวนี้ ก็เช็คสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คสายละสาย ต่อถึงกันหมดนะครับ ไม่มีตัวไหนขาดนะครับ ตัวไฟ standby ก็มาแล้วนะครับ จ่ายไฟเข้าบอร์ดแล้ว ก็ลองกันเลยนะครับผมมอเตอร์ลูกนี้ไม่เสียนะครับ มอเตอร์ลูกนี้ ก็คือเป็นมอเตอร์ที่ใช้งานปกตินะครับ ลองกันเลย หมุนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลืมจะวัดรอบซะหน่อย ว่าทำรอบได้ปกติไหม ปกติก็พันกว่ารอบขึ้นไปแหละครับ ปกติก็ได้พันรอบขึ้นแหละครับ มอเตอร์ทั่วไป แต่ทีนี้มันบางทีมันเก่านะครับ มันก็อาจจะไม่ได้ตามสเปค ก็คืออย่างตัวชาร์ปคราวที่แล้วนะครับ 1,350 รอบก็ทำได้แค่พันต้นๆนะครับ สำหรับมอเตอร์ที่ทำการทดลองนะครับ ถ้ามันใช้กันได้นะครับ ที่เหลือก็เวลาจะไปใช้หน้างานจริงนะครับ ก็แค่เทียบ ความยาวของเพลานะครับ ถ้าความยาวเพลา ใกล้เคียงกัน หรือยาวมากกว่าก็ตัดออกได้ครับ แต่ถ้าสั้นก็ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวมันยึด blower ไม่ได้ครับ ถ้าความยาวเพลาใช้ได้ก็ จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในการประกอบมันก็จะง่ายครับสำหรับการหาอะไร บางทีเคยหาอะไรหา <coughs> ที่ผมเคยเจอนะ บางยี่ห้อแพงอย่างนี้ครับ แล้วก็ หาอะไร ยากหาอะไรแพงใส่ไม่ได้อย่างเงี้ยถ้ามันเป็นกรณีที่ เรารู้ว่ามันใส่กันได้อย่างเงี้ย มันก็จะสามารถที่หาอะไรทดแทนได้นะครับ มันก็จะเป็นความง่ายในการซ่อมนะครับ แต่จะต้องปิดแล้วเปิดใหม่นะ เพราะว่า <coughs> วัดรอบ จับ ตอนที่อยู่นิ่งกับตอนที่เคลื่อนที่ไม่ทันนะครับ รอบนี้รอนาน ปิดแล้วเปิดใหม่ปิดแล้วเปิดใหม่หลายรอบรอนานนะ ปกติก็ประมาณไม่เกิน5 นาทีครับ ไม่หมุนครับรอบนี้ อ้าวหมุน คอยร้อนทำงานก่อนค่อยหมุนนะตอนนี้ 1,270มาดูกันเอารอบสูงสุด 1,272 อันนี้รอบต่ำสุด สูงสุด อัพ 1272 1,272 ใช้ได้ครับ ไฟก็ ไฟโชว์จ่ายคอยร้อนทำงานแล้ว ก็สรุปนะครับ สำหรับ DC Motor นะครับ ตัวอย่างที่2ระหว่างฮิตาชินะครับผม DC Motor นะครับผม ระหว่างฮิตาชิ DC Motor มอเตอร์คอยล์เย็นนะครับของฮิตาชิแล้วก็บอร์ด control ของ LG นะครับ ก็คือใช้ร่วมกันได้นะครับ ส่วนยี่ห้ออื่นจะมีปัญหาหรือไม่นะครับ ก็อาจจะทดลองอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเบื้องต้น นะครับในช่วงนี้ก็ จะเป็นตัวอย่างนี้ตัวอย่างที่2ไปก่อนนะครับผม คาดว่า ถ้าพอมีเวลานะครับอาจจะทดลองของ AC Motor บ้างนะครับผม ว่าระหว่างแต่ละยี่ห้อ นะครับ ระหว่าง บอร์ดยี่ห้อหนึ่งและมอเตอร์ยี่ห้อหนึ่งของ AC Motor เนี่ยมันจะใส่กันได้ไหมนะครับผมอาจจะต้องไล่วงจร สายไฟ สายสัญญาณ feedback อะไรหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับ เบื้องต้นนะครับผม ของตัวอย่างที่2นะครับผมก็คงจะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะครับผมสวัสดีทุกท่านครับผม